ครับพ่อเพลินก็จะวางตรงนี้นะครับ มุมทึบมุมอับ เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงได้กลิ่นนะครับ มันก็จะหนีไปนั่นเองครับ อีกที่หนึ่งเราก็วางตามมุมเหมือนกันครับ ตรงไหนก็ได้นะครับผม พ่อเพลินก็จะวางตามตู้แบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่ยุงครับ ไล่ยุงยังไงให้หมดไปจากในบ้านเรือนของเรา โดยวิธีง่ายครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่ครับ สามารถนำมาไล่ยุง ไม่ให้มารบกวนบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปไล่ยุงด้วยสมุนไพรบ้านๆของเรา ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำการไล่ยุงในวันนี้ อย่างแรกก็จะมีกระเทียมครับ กระเทียมนี้พ่อเพลินจะใช้หนึ่งหัวนะครับ กระเทียมก็จะมี กลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น เวลายุงบินผ่านว่า ยุงบินเข้ามาสัมผัสนะครับ มันก็จะหนีไปนะครับ เพราะว่ามันได้กลิ่นกระเทียมนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นี่ครับมะกรูดครับมะกรูด ในเปลือกมะกรูดก็จะมีกรดของส้มอยู่นะครับ เวลาเราบีบอย่างนี้ มันจะมีกลิ่นเห็นไหมครับ เป็นน้ำออกมาก็คือกรดของส้มนั่นเองครับ เวลายุงได้กลิ่นหรือว่ายุงบินเข้ามาสัมผัสมันก็จะหนีไปนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ยุงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราครับ นำกระเทียมของเรามาโขลกนะครับ โขลกให้แตก เราใช้ครก หรือว่านำไปทุบก็ได้นะครับ ถ้าสะดวกสบายเนี่ยครับ ใช้ครก เราโขลกเพื่อให้กลิ่นมันออกแค่นั้นก็พอนะครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้นะครับชมครับ กรูดนะครับ ให้เรา เอาแต่เปลือกด้านนอกนะครับ หั่นอย่างนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ กระเทียม มะกรูด เสร็จแล้วขวดน้ำครับเราจะมาตัด ตัดขวดน้ำเป็นแก้วแบบนี้นะครับ เราใช้แค่สองแก้วก็ได้นะครับหรือว่าจะพื้นที่น้อยๆเราก็ใช้แค่สองแก้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเปลือกมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยกระเทียมครับที่เราโขลก แบบนี้ครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายนะครับในการไล่ยุงในบ้านเรือนของเราด้วย มะกรูดกับกระเทียม เสร็จแล้วอีกอย่างนึงก็ขาดไม่ได้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูนี่ครับมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น เหมือนกันนะครับเวลายุงบินผ่านวิงยุงบินเข้ามาสัมผัสมันก็จะหนีไปนั่นเองครับ เราเทน้ำส้มสายชูลงไปครับ เทไม่ต้องเยอะครับพอประมาณครับประมาณนี้ครับ หืมกลิ่นฉุนจึงออกมาเลยครับ นี่นะครับเป็นการไล่ยุงด้วยสมุนไพรบ้านๆของเราด้วย กระเทียมแล้วก็เปียกมะกรูดครับผม เสร็จแล้วเราก็นำไปวางครับตามจุดต่างๆในบ้านเรือนของเราตรงที่มียุงกันเลยนะครับ ครับพ่อเพลินก็จะวางตรงนี้นะครับ มุมทึบมุมอับ เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงได้กลิ่นนะครับมันก็จะหนีไปนั่นเองครับ อีกที่หนึ่งเราก็วางตามมุมเหมือนกันครับ ตรงไหนก็ได้นะครับผม พ่อเพลินก็จะวางตามตู้แบบนี้ครับ เมื่อเวลายุงได้กลิ่นยุงบินเข้ามาสัมผัส มันก็จะหนีไปนั่นเองครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆในการไล่ยุง ในบ้านเรือนของเราด้วย สมุนไพร สองอย่างนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม